สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดป่านะครับ ผมจำชื่อวัดไม่ได้นะครับ สังเกตดูว่ากำลังฝึกผู้เรียนนะครับ ชื่อเอ็มนะครับ จังหวัดเลยนะครับ ก็กำลังฝึกวิธีการเลี้ยวนะครับ พื้นฐานการเลี้ยว ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็อยู่ในรถนะครับ ตอนนี้ก็อยากให้ผู้เรียนได้ฝึก นะครับ การปลดปล่อยปล่อยวางอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่ให้มันเกร็งนะครับ ก็ ให้อยู่คนเดียวบ้างอะไรบ้างนะครับ ทุกอย่างได้สอนไปหมดเรียบร้อยนี่คือเป็นการวัดพื้นฐานเฉยๆว่า จากการที่เราอยู่ด้วยกันแล้วเราทำดีแล้วอะไรแล้ว เรารู้จังหวะรถแล้ว พอเราอยู่คนเดียวเราบังคับรถอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยมันจะต้องทำให้ได้เหมือนเดิมไหมนะครับ แล้วก็การดูความปลอดภัยเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ มีการชนเล็กน้อย อ๋อ รู้ไหมว่าชน รู้ไหมความรู้สึกรู้ไหม ไม่รู้นะครับ นั่นแหละคือประเด็นเสาบ้านเราเนี่ยเบียดเรียบร้อย เบียดฝั่งไหนก็ไม่รู้ <laughs> พอลงจากรถถึงจะรู้อ้าวได้สีมาจากไหนวะนี่ ชนฝั่งซ้ายกลวยที่หนึ่ง เพราะว่าพี่จอดกัน แล้วการเลี้ยวตรงนี้ที่ซ้อมเองเมื่อกี้
ครับ
มันเป็นแค่ไปขาไปขากลับเองนะ อยู่คนเดียวเป็นไง
ก็มัน
การตัดสินใจ
การตัดสินใจมันต้องตัดสินใจเองเนาะ
แล้วตอนอยู่ด้วยกัน
มันไม่มีคนเตือนแบบตอนอยู่กับครู
เลี้ยวรอบเดียวได้เลยไหมงงงได้เลยเนาะแต่พออยู่คนเดียวปุ๊บอ้าว
ครับ
รู้สึกการตีวงการหมุนพวงมาลัยนะครับ เราต้องฝึก 4-5 รอบขึ้นไป นะไปต่อเอาให้มันพยายามให้มันได้รอบเดียวนะ ถ้าทำไม่ได้ก็หยุดหมุนพวงมาลัยเอาค่อยๆแต่งเอา นี่ก็ถ่ายเป็นแบบว่าให้ดูเฉยๆนะครับ เอาสักนิดสักหน่อยนะครับผม เพื่อให้รู้ว่าเราทำอะไรนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเรียนนะครับ ไม่ต้องคิดเยอะครับไกลแค่ไหนผมก็ไปสอนได้ครับขอแค่ว่า คุยกันรู้เรื่องครับคุยง่ายนะครับ สไตล์เป็นกันเองนะครับเนี่ยเห็นไหมรอบนี้ดูดีนะครับรอบนี้ใช้ได้นะครับใช้ได้แล้วครับ เริ่มรู้จังหวะเริ่มรู้วิธีการส่งคันเร่งนะครับ แต่ย้ำนะครับว่าอยู่ดีๆไม่ใช่ว่าให้ขี่เลยนะครับ ก็ก่อนหน้านี้เราฝึกพื้นฐานมาเรียบร้อยแล้วกลับไปดูเทปที่1ด้วยนะครับยังไงฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามแล้วก็แชร์กันด้วยกันแล้วกันนะครับผม ตั้งฉากให้ดีถ้าเลี้ยวเร็วเกินมันเลี้ยวไม่ได้ ยัง ตั้งฉากก่อนตั้งตรงก่อน ตีวงไปหากลวยพุ่นนะกลวยตัวแรกพุ่นนะ อันนี้เป็นการฝึกครั้งแรกนะครับ รอบแรก ด้วยตัวเองนะครับก่อนหน้านี้เราอยู่ด้วยกันมาเรียบร้อยนะครับก็ไม่ได้ถ่ายตอนนี้อยากให้เห็นถึงเวลาเราอยู่คนเดียวเราควบคุมตัวเองนะครับนี่ผู้ชายนะครับผู้หญิงก็อีกแบบหนึ่งนะครับผม พวงมาลัย <laughs> รอบนี้หนักกว่าเดิมนะครับ เบรกก่อน ขนาดชนกระเด็นแล้วยังมาต่ออีกถอยหลังแล้วคืนพวงมาลัยฝั่งซ้าย มันขึ้นเนินด้วยนะครับมันเลยนี่หน่อยตอนเลี้ยวอ่ะตอนตีวงอ่ะหมุนพวงมาลัยช้าไปไหมมันเลยเข้าไม่ได้พอระวังชนหลัง เดินหน้าต่อ เนี่ยตอนมาถึงตำแหน่งเนี้ยการหมุนพวงมาลัยอ่ะหมุนเอื่อยเกินไปก็เข้าไม่ได้ <laughs> เพราะว่ามันเป็นการตีวงแคบ แล้วก็การตั้งฉาก ขวานิดนึง ตั้งคืนพวงมาลัยก่อนให้ตรงก่อน ไปต่อครับไปต่อเรื่อยๆเลยขวาไปเรื่อยๆ เมื่อกี้ก็ชนกลวยนี้นะครับเนี่ย ไม่อยากให้เป็นเสาบ้านแล้วก็ไม่อยากให้เป็นเสาไฟฟ้านะครับก็นะ ฝึกไว้ จนกว่าจะรู้จังหวะรถที่ดีนะครับ ฝากไว้สำหรับเทปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามยังครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขณะนี้เราสอนอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับระยะการเดินทาง300กิโลนะครับประมาณโดยประมาณนะครับ วันนี้ก็สอนกันทั้งวันนะครับก็น่าจะโอเคอยู่นะครับผู้ชายน่าจะนี่นะครับปุ๊บปั๊บแล้วก็ แป๊บเดียวก็จะเป็นละครับ ใช้ความเร็วให้พอประมาณเวลาเลี้ยวก็หมุนพวงมาลัยค่อนข้างเยอะเยอะๆเลย แต่เบรกด้วยอย่าเร็วเกินไป เบรกก่อน มันเร็วเกินไปคืนด้วย อย่างนั้นแหละ นี่ขนาดผู้ชายนะครับผู้หญิงก็พอๆกันแหละนะครับไม่มีใครเกินใครนะครับจอดแล้วก็ถอยหลังตรงนะครับถอยเดินไปก่อนให้มันเลยก่อนตูดรถยังไม่พ้นนะครับ โอเค ถอยหลังนะครับด้านหลังมีกลวยอยู่กลวยหนึ่งเด้อจำได้ไหมข้างหลังอ่ะ กลวยทางไกลนู่นอ่ะต้องกะก่อนถึงแล้วก็หยุดแล้วเดินหน้าเอาง่ายว่าหน้ารถเราพ้น คู่กลวยแรกด้านหลังเราก็เตรียมหยุดได้ละเพราะว่ามันมองไม่เห็นเซ็นเซอร์ก็ไม่มีมั้งเนี่ยคันนี้ไม่มีเซ็นเซอร์ด้วย ไม่ต้องเร่งแรงเด้อเอาพอประมาณ เอาละนะครับฝากไว้นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนนะครับ ก็กด โทรเข้ามาที่ 3350072 นะครับ โทรเลยครับ โทรเข้ามาได้เลย นี่ก็ถอยเบียดข้างเดียวนะครับ ก็ต้องฝึกกันไปนะครับ ไม่ว่าผู้หญิงไม่ว่าผู้ชายนะครับ ใครว่าผู้ชายง่าย ใครว่าผู้หญิงยากก็ว่ากันไป ตอนนี้รถเอียงนะครับ สังเกตดูว่าหน้ามัน เนี่ยรถมันเอียงมาที่ฝั่งนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะกว้างนะครับ รถเบี้ยวไปทางขวาแล้วหยุด เดินหน้าไปอีก เบี้ยวไปประมาณรอบสองรอบพวงมาลัยแล้วก็หยุดแล้วก็ถอยหลังเข้ามา เอาละเอาละพอแล้ว ถอยหลังกลับเข้ามาดูซิว่าจะได้หรือเปล่า ดูมุมข้างรถซ้ายขวาให้ดี มันจะยากกว่าถอยหลังตรงนะครับ มันไม่ใช่ถอยหลังตรงธรรมดา มันต้องจัดมุมให้ได้ก่อน ถ้าดูไม่เป็นก็เฉี่ยวชนกำแพงบ้านชนเสาบ้านนะครับ เนี่ยนะครับ ลักษณะของการเอาเบรกก่อน อย่างนี้ถอยไปก็อันตรายนะครับ ถ้าจะถอยเราดูฝั่งนู้นมันกว้างไหม กว้าง แต่ระยะด้านหลังตูดยังเหลือ พอที่จะหมุนพวงมาลัยได้ เราก็หมุนซ้ายสักหนึ่งรอบ โอเคเราก็ปล่อยมันไป ถอยหลังเหมือนเดิมนี่แหละ เบาๆ เบาๆ เบรกก่อน แต่งพวงมาลัยขึ้น โอเค มากกว่านั้นหน่อย หมุนมากกว่านั้น มากกว่านั้น โอเคครับ คืนพวงมาลัยให้ตรง แล้วก็ไปเรื่อยๆครับ ก็นี่แหละนะครับ ก็ต้องบอกกันไปเรื่อยๆ จนกว่าจะชินนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ